สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมิจะพาเด็กๆไปปั้นดินน้ำมันเกี่ยวกับสัตว์น้ำ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์น้ำที่มิจะพาไปปั้นนั้นเป็นสัตว์น้ำอะไร ถ้าอยากรู้แล้วเรามาปั้นพร้อมกันเลยนะคะ
วันนี้มิจะพาเด็กๆไปปั้นปลาวาฬกันนะคะ น่ารักไหมเอ่ย ปั้นไม่ยากด้วยนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปปั้นพร้อมๆกันเลยนะคะ มิใช้สีฟ้านะคะเด็กๆ ปั้นเป็นวงกลมค่ะ ทำเป็นตัวของปลาวาฬนะคะ จากนั้นปั้นเป็นหยดน้ำค่ะ ให้อีกด้านหนึ่งเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ งอหางขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะปั้นตรงใต้ท้องของปลาวาฬนะคะ ใช้สีขาวนะคะ ปั้นเป็นวงกลมๆ จากนั้นทำเป็นวงรีค่ะ แล้วกดลงให้แบนเลยนะคะ จากนั้นนำมาทาบลงที่ท้องของน้องปลาวาฬได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆกดให้เป็นเนื้อเดียวกับตัวของปลาวาฬนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำหางของปลาวาฬกัน ปั้นเป็นวงกลมนะคะ 2 วง จากนั้นก็บีบให้แบนๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นหางแหลมๆค่ะ ให้เหมือนใบไม้นะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะปั้นครีบปลาสองข้างลำตัวนะคะ ใช้สีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ปั้นเป็นวงกลมค่ะ แล้วทำให้เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วนำไปติดที่ข้างลำตัวทั้งสองข้างได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำตาของปลาวาฬกันนะคะ ใช้สีดำนะคะ ปั้นเป็นวงกลมเล็กๆ และแปะลงบนปลาวาฬเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาทำปากของปลาวาฬกันนะคะ มิใช้ไม้ไอติมนะคะ เด็กๆสามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะ กดลงไปให้เป็นร่องแบบนี้นะคะ เป็นรูปปาก น้องปลาวาฬจะได้ทานอาหารได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักไหมเอ่ย